สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาก้อยกุ้งสู่กินนะคะ มื้อเช้าไปตลาดมาได้กุ้งค่ะ เลยสิเอามาก้อยอยู่ที่ทำงานค่ะ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยค่ะ ท่าอ้ายเลามาก้อยสู่กินค่ะพี่น้อง เพราะฝีมือเพิ่นดีนะคะ เรื่องเฮ็ดพวกอาหารบ้านบ้านเรานะคะ นี่ค่ะผักก็สิมีบักแตงค่ะ บักแตง แตงร้านบ่คะนี่ กับผักเม็กค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลา ผงชูรส พริกผง ปลาแดกค่ะพี่น้อง แล้วก็บีบบักนาว ถ้าไผมีบักกอกใส่นำนี่ บักกอกสุกนี่สิแซ่บแรงนะคะพี่น้อง ผงชูรสใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ใส่ไปโลด บักพริกนี่เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง ซื้อมาแบบเขาคั่วเผ็ดเลยนะคะ บ่ได้ผสม แดงคักค่ะ เข้มข้น ต้องเฮ็ดก้อยกุ้งนี่ต้องเฮ็ดรสจัดจัดแหน่ค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัวนัวแนวสิแซ่บ นี่ค่ะผักเตรียมไว้ก็หอมรวมค่ะ แล้วก็มีหอมแห้ง แล้วก็มีผักแพรวนะคะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผักแพรวค่ะ สิหอมใส่กัน บางคนมันก็บ่มักเด้อผักแพรวเพราะว่ามันขิวเนาะ อันนี้กินหลายหลายคนก็แซ่บค่ะพี่น้อง ตอนเช้า มาแต่เช้าแหน่ค่ะมื้อนี้ แนมเบิ่งบ่หลายจั่งซี้ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ตักแล้วก็ได้สามจานอยู่ค่ะพี่น้องนี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้ ชิมเบิ่งก่อนค่ะ แซ่บแล้ว รสชาติได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ก้อยกุ้งเรามากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บค่ะ มีทั้งแบบเผ็ดแบบบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง แค่นี้นะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะพี่น้อง